สวัสดีค่ะ พวกเราโรงเรียนบ้านหนองบัว ในพื้นที่เล็กๆแห่งนี้ เต็มไปด้วยความรู้จากท้องถิ่น ที่สืบทอดภูมิปัญญาผ่านอาหารที่เรียบง่าย แต่มากด้วยคุณค่า แจ่วบองสมุนไพร
แจ่วบองของพวกเราใช้สมุนไพรพื้นบ้านหลายชนิดเลยค่ะ
มีทั้งข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด และพริกแห้ง สมุนไพรไทยที่มีกลิ่นหอม ช่วยขับลม
ปลูกเองในแปลงสมุนไพรของโรงเรียน เราไม่ใช้วัตถุกันเสียเลยค่ะ ปลอดภัย กินแล้วสบายใจ
ทุกขั้นตอนเราเรียนรู้จากครู ชุมชน และลงมือทำจริง
แจ่วบองสมุนไพร อร่อยปลอดภัยมีคุณค่าจากท้องถิ่น สู่ใจคุณ
แซ่บอีหลี มาซิมเบิ่ง